อ้าวสวัสดีครับอัณยา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ที่ซีคอนศรีนครินทร์
ซีคอนศรีนครินทร์วันนี้คุณพ่อพามาดูอะไรรู้เปล่าเรือโนอาห์นะครับนี่ดูโอ้โห เขาจำลองเรือโนอาห์มาแบบ สุดอลังการเลยนะครับ ตำนานเรือโนอาห์นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะให้ลุงยมนะครับอธิบายนะครับว่าเรือโนอาห์เนี่ย ความเป็นไปเป็นมายังไงนะครับเชิญลุงยมเลยครับ
ก่อนที่จะไปเดินดูเรือโนอาห์กันนะครับ เรามาทำความรู้จักกับความเป็นมาของเรือลำนี้กันก่อน เรือโนอาห์เป็นเรือในตำนานที่โด่งดังมากในศาสนายิว ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม โดยตำนานกล่าวถึงเหตุการณ์น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่เมื่อประมาณ 5,000 ปีก่อน หลังจากพระเจ้าได้สร้างโลกและมนุษย์ขึ้นมา แต่แล้วมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นนั้น กลับนับวันยิ่งมีแต่ความชั่วร้าย พระเจ้าจึงมีประสงค์ที่จะชำระล้างเหล่ามวลมนุษย์โลกให้สิ้นซาก แต่แล้วก็ได้มีบุคคลหนึ่งที่ชื่อว่าโนอาห์เป็นบุคคลที่มีจิตใจดีมีศีลธรรม พระเจ้าจึงไว้วางใจ และได้มีการติดต่อกับโนอาห์โดยสั่งให้เขาและครอบครัวสร้างเรือยักษ์ขึ้นมา โดยเรือลำนี้สร้างจากไม้โกเฟอร์มีด้วยกัน 3 ชั้น มีความกว้าง 22.86 เมตร ยาว 137.16 เมตร และสูง 13.716 เมตร เมื่อสร้างเรือยักษ์เสร็จ โนอาห์ก็ได้รับสารจากพระเจ้าให้นำครอบครัวของเขา รวมถึงสิงสาราสัตว์ทุกชนิดจำนวนอย่างละ1คู่ ขึ้นไปบนเรือ ก่อนที่จะบันดาลให้เกิดฝนตก 40 วัน 40 คืน จนทำให้เกิดน้ำท่วมโลกติดต่อกันยาวนานถึง 150 วัน ชำระสิ่งชั่วร้ายต่างๆไปจากโลก เมื่อน้ำแห้งจนเป็นปกติแล้ว โนอาห์และครอบครัว พร้อมทั้งสิงสาราสัตว์ต่างๆ ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตบนแผ่นดินเช่นเดิม หลังจากนั้นโนอาห์ก็ได้ติดต่อกับพระเจ้าอีกครั้ง และขอร้องพระองค์ว่าอย่าทำให้น้ำท่วมโลกอีก พระเจ้าจึงตอบตกลง และได้ให้สัญญากับโนอาห์ไว้ว่าจะไม่ทำให้น้ำท่วมโลกอีก โดยจะใช้สายรุ้งเป็นเครื่องหมายของสัญญานี้ ถ้ายังเห็นสายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า นั่นหมายความว่าพระเจ้าจะไม่ทำให้น้ำท่วมโลกอีกนั่นเอง
เดี๋ยวเราต้องซื้อ ticket ก่อนนะครับ งานมีตั้งแต่ 24 เมษายนนะครับถึง 12 พฤษภานะครับ ซีคอนสแควร์นะครับ ราคาตั๋วก็ไม่แพงนะครับนี่มีของให้ด้วยนะนี่ได้คูปองป้อนอาหารสัตว์ด้วยนะ1ใบ อ้าวอัณยาครับโชว์ตั๋วหน่อยครับไหนโชว์ตั๋วให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่นะครับเอาไปพร้อมไปเลยเร็ว โอ้ยนี่ทางขึ้นเรือโนอาห์นะครับ หุยมันเป็นไม้จริงอะเพื่อนๆ หมีแพนด้ามาไงเนี่ยโอ้โหมาถึงเจอตกใจเลยหมีแพนด้าโอ้โหทำอลังการมากเลยเพื่อนๆดูดิโอ้โหเขาก็จะมีสัตว์ทุกอย่างเลยนะครับมาเป็นคู่ๆนะนี่นะครับคูปองนะครับเอามาแลกอาหารได้นะ หยิบเลย นี่ได้อาหาร โซนหน่วยสอดแนมดาดฟ้านะครับนี่ก็จะมีนกแก้วมาคอมีนกกระตั้วด้วย โอ้โหนี่เหมือนเราอยู่ในเรือของจริงเลยอะ งับโอ้โหเรียบร้อยโอ้ยเขากินเก่งอะ โอ้ยเขาร้อง อ้าวให้ตัวสีดำมั่งโอ้ตัวสีดำเขาสวยอะไอตัวนี้เขายังไม่กินเลยให้ตัวนี้ด้วยอะ อันนี้แพะแคชเมียร์นะครับ
มันไม่ให้แตะอ่ะ
อ้าวแตะไม่ได้เขาไม่แตะเขาห่วงตัวเลย สวัสดีครับไหนสวัสดีสิ ใส่ถ่านหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ใส่ชาร์จโอ้เป็นบันหน้าของจริง
ไหน เอ้ยไม่จริงอันนี้เสือนะ อันนี้เหมือนชีต้าเลยอ่ะ อันนี้แพนด้า อันนี้น้องโค น้องโคคือเนี่ยวัวนี่แหละ <laughs> เอาแล้วมีของให้อัณยาเล่นแล้ว อ้าวลุย ไม่ใช่เล็กไปหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะนั่นไงเข้าไม่ค่อยได้ด้วย ไม่เหมือนกัน นั่นแหละไหนอันนี้เป็นอุ้งเท้านะครับ โอ้โหนี่ต้องอย่างนี้โอ้โห เอ้ยหือใช่แล้วเร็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 วโอ้โหอัณยาเก่งอ่ะ เอาอีกอันเดียวเอาเตรียมแท็กมือเอาเสร็จแล้วเร็วเร็วเสร็จยังครับ เอาเร็ว เย้ อุ้ยนี่อัณยาดู เหมือนกวางโอ้ยเขาสวยอะดูเพื่อนๆ ตัวผู้เขาจะมีเขาสวยนะ เนี่ยดูดิ เขากำลังให้อาหารพอดีเลยอะ อันนี้ตัวอะไรครับ ตัวแรคคูน ทำไมเป็นสีขาวแรคคูนเผือกเหรอ นี่เขากำลังจะให้อาหารพอดีเลย นี่อาหารเขานะครับอ๋อเขากินพวกอาหารเม็ดแล้วก็แอปเปิลนะนี่นี่นี่ ดู โอ้ย นี่นี่นี่โอ้เขาไม่ดุเลยอะ มาแล้วนี่นี่อัณยาดูนี่เขากินใหญ่เลย อันนี้แบมบูและหนูอ้น เฮ้ยอัณยานี่เต่าตัวเริ่มเลยดูดิตัวเริ่มเลยอ่ะ อันนี้ม้าลาย อันนี้ตัว หมูลิงหรือ badger นี่เขาอยู่ข้างในตัว badger เขาขี้อายอ่ะอ๋อตัวนี้เขากินไก่สดนะครับ อ้าวนี่อะไรเนี่ย อุ้ยไก่
กระตก
อัณยาไก่ร้องไง
ที่แกมาแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ไก่ร้องยังไงอันนั้นเพลงอัญญาลงมาทำท่าให้ดูหน่อยท่าไก่
ตก
อ๋อ นี่ชื่อเขาชื่อไก่ซาลามอนี่ดูใกล้ๆเลยนะเนี่ย หุยอัณยา ไก่บาม่าตัวใหญ่มาก โหตัวเริ่มเลยอะ ดูดิ
มันเดินมาหาหนู
ใช่ตัวเท่าเอวอัณยาโหตัวเขาใหญ่มากเลยอะ อุ้ยอันนี้อะไรนี่เป็ด นี่ตัวเริ่มเลยหงเอ้าอันนี้ของจริงเหรอ เห็นเขายืนนิ่งๆนึกว่าของปลอม นี่เขามีน้ำให้เล่นด้วยนะ เขาทำดีอ่ะ พอเขาอยู่ในนี้เขาจะไม่ดุนะเขาอยู่ในนี้เขาจะอยู่รวมกันไปก่อนเพราะในนี้คือเรือโนอาห์ตัวอะไรเนี่ยหมูนกหวีดนี่นะเพื่อนๆหมูนกหวีดเห็นไหมเอ่ยนี่เม่นเม่นเม่นหนูแก๊สบี้ขนยาวโหนี่ เต็มเลย สวัสดีครับอัณยาอันนี้มาหาผมใช่ไหมโอ้ยเขาทักอัณยาด้วยสวัสดีครับสวัสดีโซนให้อาหารสัตว์นะครับ ขอบคุณครับหยิบเลยลูก ขอบคุณค่ะยัง ไป เนี่ยตัวนี้เขาหิวแล้วลูก
น่าสงสาร
ตาแดง <laughs> เขาไม่ได้เป็นโรคตาแดงตาเขาโดนไฟ <laughs> ตาแดงน่าสงสารด้วย โอ้นี่เขากินด้วยโอ้โหนี่เขาโดดสองขาขึ้นมาเลย เอ้ยมีแอบอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่ อันนี้เหยี่ยวนะเพื่อนๆนะ นี่มีเหยี่ยวด้วย ดูดิ ไหนไหนทำไงนะ <laughs> เสียงเหมือนนกซะด้วย เฮ้ยอัณยาทำไมตัวนี้เขา มีผมข้างหลังด้วยเห็นไหม เขามีผมข้างหลังด้วยโอ้ยอย่างเท่เลยอะนี่ตัวนี้ก็มี ดูดิโอ้ยอย่างเท่เลยอะ นี่นะเขาไม่ได้ใส่กรงด้วยนะเพื่อนๆ เนี่ยแต่ว่าเดินมาก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเล็บเขาแหลมนะเชื่องมากเลยอะ1 2 3อ้าวเริ่มนะครับ
เวลาได้เลย
จับเวลาเลยนะ เร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเก่งจังเลยนี่เหมือนเขายืนดูอัณยาอยู่อะตัวเนี้ยโอ้โหเล่นไปด้วยจับไปด้วยเอาเร็ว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 กว่านี้อีก ถูกต้องเอาต่อ เอาเร็วอีกอันเดียว นี่อีกอันเดียวโอ้โหยังมาอุตส่าห์มาลูบหัวอีกเอานี่อีกอันเดียวไม่ต้องรีบลูกเอาเร็ว โอเคเสร็จเรียบร้อยมาแท็กมือเอ้ยเร็วกดปุ่มก่อน โอเค อ้าวไปต่อขึ้นข้างบนกันแล้วนะเพื่อนๆนี่ทางขึ้นนะครับ โอ้ก็ทำดีมากเลยอะ โซนป่ามาอยู่กับนุช ไหนอะลิงกระรอกปากดำอ้าวสวัสดีอัณยาหน่อย สวัสดีครับอุ้ยกำลังกินอยู่เลยเนี่ย ลิงจมูกจุด นี่ เมียแคทรู้จักเปล่า ที่เวลาเขามองอ่ะเขายืนขึ้นสองขา แมวคาราคัตอ๋อเขาชื่อผักบุ้ง อ๋อเป็นแมวป่า อุ้ยอันนี้ก็กินเนื้อไก่ด้วยจิ้งจอกทะเลทรายเอ้ยน่ารักอ่ะ เอานี่ดูทำโครงสร้างดูเท่มากเลยอ่ะเขาอยู่ในขวดด้วยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ชินชิล่า ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับน่ารักดีอ่ะ โอ้มีสัตว์หลายอย่างที่เราไม่รู้จักอีกเยอะเลย จิงโจ้แคระ
สล็อต
ไหนครับ
สล็อต
อ้าวนี่แหละตัวช้าๆนี่แหละนี่พ่อเพิ่งเคยเห็นของจริงวันนี้แหละ อุ้ยแต่เขาช้ามากเลยอ่ะ นี่นะครับสล็อตนะครับตัวนี้ชื่อฮันนี่นะครับ โอ้แต่เล็บเขายาวนะเพื่อนๆเล็บยาวมากเลย อันนี้ปาก้าอันนี้เขาอยู่ในกรงลูกเห็นป่ะเห็นกรงเขาอยู่ข้างในป่ะโคอาทีหรือโกอาตีตัวนี้ชื่อสปุกนิกเอ้ยเหมือนตัวกินมดเหมือนกันนะ แต่ว่าเขามีหาง หุยเรามีมุมข้างบนดูด้วย เสาร์อาทิตย์นะครับถ้าไม่ได้ไปไหนนะ นี่ซีคอนศรีนครินทร์นะ
กะปิ
โอ้ยคาปิบาร่า นี่นะครับคาปิบาร่าอันนี้อะไรนะ มันคืออะไร <laughs> หมานะครับโอ้ยหมาแคะแน่เลยสวัสดี
ไม่มีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
ไปหาหนู
สวัสดี
พ่ออุนจิ
ไหน หมาไม่ดูให้ดูอุนจิม้าเอ๊ะเรายังไงเนี่ย เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรไหนไปดูดิอันนี้นาคหญ้าอ๋อนี่คือนาคนะครับ เหมือนหนูบ้านเลยอะดูหางดินี่ใหญ่กว่าหนูนาบ้านเราอีกนะเนี่ย นี่เราเดินครบหมดแล้ววันนี้สนุกไหมครับ ฝากกด
ติดตามเป็นกำลังใจให้อันช่องอัณยาด้วยนะบายบายอย่าลืมกดกระดิ่งนะ
ครับแล้วอาทิตย์หน้าจะพาไปไหนโปรดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับทริปนี้ bye bye อัณยา bye bye หน่อยลูกโอ้โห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  โอ้นี่นะเพื่อนๆ เรือโนอาห์นะครับโอ้โห
เหมือนเราลอยได้เลยอ่ะ
ใช่ นี่ดูนะเพื่อนๆนะโอ้โห ทำถึงมาก อยู่ใจกลางลานห้างซีคอนเลยนะ นี่ถ้าเราไม่ได้ไปไหนนะเสาร์อาทิตย์มาได้เลยนะ